ที่มีปัญหากันที่แบบมีเรื่องกับ
ก็คือฝั่งนู้น
กับอิน
ใช่ครับ ก็คือที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็คือเพื่อนจะเดินไปซื้อร้านค้าต้องเดินข้ามสะพานไป เดินข้ามสะพานนี้ไป
แล้วแถวนี้ไม่มีร้านเลย
ตอนนั้นยังไม่มีครับถ้าเดินต้องเดินไปอีกไกลแล้วก็จะเดินข้ามสะพานกลับมา แล้วพอดีโก้ใหญ่เขาเขาข้ามมากลับมาเดินฝั่งนี้ แต่กลวยเดินอยู่ฝั่งนู้น แล้วกลวยมันหันเห็นในศาลาพอดีว่า มีมีคนอยู่สามคนถามว่าเอ้ยนายเรียนบูเหรออะไรประมาณนี้ทำท่าชักมีด คนนั้นเขาเลยลุกขึ้นมาตอบว่าเปล่า กูอินแล้วเขาก็ชักปืนจี้กลวยแล้วก็เดินกลับมาแล้วพอดีผมนั่งอยู่หน้าเสาธงก็เลยเดินมาถามก็เดินมาเนี้ยนี่ก็แค่นี้แหละมันก็ประมาณแค่นี้นะไม่ไกลมาถึงผมก็ถามว่าโทษทีครับเรียนบูเหรอครับอะไรเงี้ยไฮเรียนบูเหรออะไรประมาณเนี้ยเขางัดปืนมาอีกเดินออกมาแล้วเขาบอกว่าเอาปืนมาจี้มาบอกกูบอกว่ากูอินกูอินอินก็อยู่กับผู้หญิงเขาก็เขาก็ใส่มาเลยแล้วเขาก็ ค่อยๆวิ่งไปผมเดินไปแค่ได้ประมาณครึ่งถนนเองเขาก็เข้าไปสุดแล้วเขาวิ่งเข้าไปไกลแล้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาวิ่งไปยิงไปอะไรประมาณนี้
แล้วมีการยิงกัน
ก็ใช่กันตรงนี้ครับ
โอ้โห ปุ้งปังสวัสดีครับพี่เคใหญ่สวัสดีครับดินโอ้โหวันนี้อยู่ที่
สวัสดีพี่ โรงเรียนตลิ่งชันเก่า
เทคนิคตลิ่งชัน
ใช่
โอ้โหเคยมาเดินกับอาจารย์เคแล้วอาจารย์เคบรรยายไว้วันนี้ขอมาเดินอีกรอบหนึ่งฟูใต้มันเคยบอกไว้ว่ามีการปะทะกันตรงเนี้ย
นะ
ก็เมื่อก่อนจะมีศาลารอรถเมล์ฝั่งนู้นฝั่งนี้ไม่มีแล้วก็จะมีซอยทางเข้าครับแล้วก็
จริงๆเราไม่ได้เข้าตรงนี้
ใช่เราเข้าด้านนู้น
ไปตรงนู้นได้ไหมพี่
อย่างที่ผมบอกอย่างที่บอกพี่เราเข้ากันด้านนู้น
อ๋อ เออเออลืม อืม
ใช่เราเข้าช่องนี้พี่นะใช่ป่ะ
ใช่
ป้ายป้ายโรงเรียนป้ายเหล็กอะครับ
อืมอันอันนี้ครับพี่เค
ครับแล้วก็เดินเข้าช่องไหนนะดินมันจะเป็นช่องเล็กอีกช่องหนึ่งใช่ไหมก่อนถึงประตูใหญ่
ใช่ครับพี่เป็นประตูเล็ก
อ๋อครับ
ประมาณนั้น
จุดที่มีปัญหากันที่แบบมีเรื่องกับ
ก็คือฝั่งนู้น
กับอิน
ใช่ครับก็คือที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ก็คือเพื่อนจะเดินไปซื้อร้านค้าต้องเดินข้ามสะพานไป เดินข้ามสะพานนี้ไป
แล้วแถวนี้ไม่มีร้านเลย
ตอนนั้นยังไม่มีครับถ้าเดินต้องเดินไปอีกไกลแล้วก็จะเดินข้ามสะพานกลับมาแล้วพอดีโก้ใหญ่เขาเขาข้ามมากลับมาเดินฝั่งนี้ แต่กลวยเดินอยู่ฝั่งนู้น แล้วกลวยมันหันเห็นในศาลาพอดีว่า มีมีคนอยู่สามคนผู้หญิงตอนนั้นเห็นบอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะแต่จริงผู้หญิงสองคนที่ผมถามมา
อืม
ก็ในผู้ชายสามคนเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเป็นใส่ช็อปบูข้ามคนหนึ่ง
อ๋อครับ
กลวยมันก็เลยคิดว่าเป็นบูอะไรประมาณนี้ครับในตัวกลวยมีมีด ก็เลยเดินเข้าไปถามถือถุงถือถุงน้ำเอ้ยถุงเหล้าขาวน้ำแดงดีกว่าเนาะพูดได้เนาะขอโทษทีครับ
โอ้ยเราขาวพูดได้
แล้วก็แล้วก็เสร็จปุ๊บเขาเลยเดินเข้าไปถามเขาก็ทำท่าชักมีดอันนี้ฟังจากกลวยมาเหมือนกันนะครับถามว่าเอ้ยนายเรียนบูเหรออะไรประมาณนี้ทำท่าชักมีด คนนั้นเขาเลยลุกขึ้นมาตอบว่าเปล่า กูอินแล้วเขาก็ชักปืนจี้กลวย กลวยมันก็เลยถือน้ำแดงอยู่พวกพี่มันก็บอกว่าชักมีดเก็บมาแล้วบอกว่าอ๋องั้นไม่เป็นไรเราตลิ่งชัน <laughs> แล้วก็เดินกลับมาแล้วพอดีผมนั่งอยู่หน้าเสาธง หน้าเสาธงก็คือผ่านโบสถ์ไปจะมีหน้าเสาธงหน้าโรงเรียนนะครับ
อ๋อครับ
ก็เลยเข้าไปบอกบอกเสร็จปุ๊บผมก็เลยเดินมาอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเดินมาถามก็เดินมาเนี้ยนี่ก็แค่นี้แหละมันก็ประมาณแค่นี้นะไม่ไกล
พี่เคซัดเลย
ยัง <laughs> โอ้ยผมไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้นมาถึงผมก็ถามว่าโทษทีครับเรียนบูเหรอครับอะไรเงี้ยไฮเรียนบูเหรออะไรประมาณเนี้ยเขางัดปืนมาอีกเดินออกมาแล้วเขาบอกว่าเอาปืนมาจี้มาบอกกูบอกว่ากูอินกูอิน <laughs> กูอะไร ผมเลยว่าอ๋อขอโทษทีครับพอดีมีปืนเหรอครับผมมีเหมือนกันผมก็เลยงัดปืนมาเหมือนกันพอดีวันนั้นผมพกปืนสองกระบอก
เวลาพูดที่แบบเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่พูดครับผมนี่แหละครับ
เขาเป็นคนสุภาพ
ก็เลย
แล้วพองัดมาเขาอินก็อยู่กับผู้หญิงเขาก็เขาก็ใส่มาเลยแล้วเขาก็ค่อยๆวิ่งไปผมเดินไปแค่ได้ประมาณครึ่งถนนเองเขาก็เข้าไปสุดแล้วเขาวิ่งเข้าไปไกลแล้วอะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาวิ่งไปยิงไปอะไรประมาณนี้
แล้วมีการยิงกัน
ก็ใช่กันตรงนี้ครับ
โอ้โห ปุ้งปังปุ้งปังอ่ะ
<laughs> ก็หมดโม่ครับ
ทางทางพี่เคอะ
<laughs> ก็เท่าที่เรามีเหมือนกัน <laughs> พอไปเสร็จปุ๊บก็ไม่มีอะไรก็กลับเข้าโรงเรียนก็ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมง
โอ้
ตำรวจก็ล้อมโรงเรียน <laughs> เรียกเด็กตลิ่งชันลงมาตรวจค้นใช่
ที่ว่าพี่ปีนออกหลังโรงเรียนนะพี่
ใช่แล้วปีนผมออกทางประตูข้างหลังโรงเรียนแล้วปีนออกไปหนีออกไปอะไรประมาณนี้ครับวันนั้นผมบอกเลยผมคิดว่าครูอาจจะอาจจะเป็นคนละวันกันอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าอินที่อยู่สามคนตรงนี้น่าจะเป็นอ่าผมบอกชื่อได้เลยพอดีผมถามโน้ตไปแล้วมีโน้ตอยู่แน่นอนโน้ตบ้านเขาอยู่แถวนี้วัดตลิ่งชัน
อ่า
ก็จะมีโน้ต มีเอรุ่นสุดท้ายผมไม่รู้เรียกว่าเออะไรเอ
เอนาด
อ่าเอรุ่นสุดท้ายแล้วก็มีคนชื่ออู๊ดที่ว่าอยู่สวนผักแล้วก็คนที่มีปืนเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นคนชื่อเอที่เป็นคนงัดปืนออกมาสวนอะไรประมาณนี้ครับน่าจะเป็นคนที่ใส่ช็อปบูด้วยวันนั้นเพราะอีกคนนึงรู้สึกอินจะเป็นมีด แล้วก็รู้เป็นว่าวันนั้นเขามาคือไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวเป็นผู้หญิงสองคนเป็นเด็กโยนออกอาร์คนหนึ่งแล้วก็พาณิชย์พาณิชย์คนหรือพาณิชย์พาณิชย์อะไรข้างหน้าเนี่ยคนหนึ่งครับ
อืมครับ
แถวหน้าซอยบางขุนนนท์ประมาณนั้น
อ๋อครับ
ไม่มีอะไรครับเรื่องนิดเดียว
<laughs> ไม่นิดนะฮะ
แต่ว่ากลายเป็นจุดเริ่มมี
เอ่อเหรอ
จุดจุดเริ่มทำให้
เดี๋ยวค่อยเข้าว่ากันอีกทีเนาะในรายละเอียด
จุดนี้คือจุดเริ่มของอิน อินกับตลิ่งชัน
ใช่ใช่น่าใช่ครับ
อืม
จากที่ผมได้ยินมานะ
ครับอ่ะ
ว่าเป็นจุดเริ่ม
อ่าแล้วจุดเริ่มค่อยคุแล้วยุคนั้นเป็นยุคของพี่เค และยุคของดินนะครับมีเหตุการณ์อะไรตรงนี้มันมีใครมาตรงนี้บ้างไหม
ใช่ ไม่มีครับพี่ไม่มีเพราะว่าตอนรุ่นพี่เคเขาเขาเป็นรุ่นบุกเบิกอะพี่
ครับ
มันก็เขาก็เจอเหตุการณ์แบบ มือใหม่พี่นะบุกเบิกมันต้องเจออยู่แล้วแต่พอรุ่นผมอะรุ่นพี่ทำมาไว้เยอะแล้ว
อืม
ก็ไม่ค่อยเจออะไรอาจจะมีมีมีไล่ฟันกันหน้าโรงเรียนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยพี่แต่ว่า ปลาปลายไม่เรื่องใหญ่โต
หายากนะพี่หลังนะเข้ามาในนี้ในนี้เมื่อก่อนมันไม่ได้เจริญขนาดนี้มันจะเป็นมันยังเป็นป่าป่าสวนสวนอยู่ครับ
ใช่
ครับ
หายาก
สายห้าเจ็ด ผ่านตรงนี้
ไม่ไม่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะ
ห้าเจ็ดต้องจอดตรงสามแยกด้านหน้าแล้วแล้วต้องต่อสองแถวเข้ามาสายที่ผ่านคือเจ็ดเก้าป่ะ
แล้วต่อสองแถวเข้ามา เจ็ดเก้าใช่
เจ็ดเก้าหรืออะไรนะ
เจ็ดเก้าจะจอดหน้าโรงเรียน
แล้วป้ายโรงเรียนอย่างที่บอกตรงนี้เลยตรงไหนนะ
ข้างใน
เดินดีกว่าครับตรงนี้เสียง
มันจะเป็นประตูนี้พี่ผมจำได้นะ เป็นประตูใหญ่อะ
ครับแล้วก็เดินเข้ามาทางเล็ก
แล้วจะมีประตูเล็กอีกทีครับ เป็นประตูเป็นประตูใหญ่พี่โครงเหล็กอะ แล้วมีป้ายโรงเรียนอยู่ข้างบนใช่ไหมป้ายโรงเรียนอยู่บนแล้วก็เป็นเป็นเป็นประตูเล็กอะพี่ต้องเปิดประตูเข้าไปก่อน
อ๋อ
เปิดประตูเล็กประตูเล็กจะตรงทางเดิน
สุดยอดช่างกล้อง
ระดับอะระดับครับ
ขอบคุณนโมมากครับผม
เป็นประตูเล็กเข้าไปพี่ช่องเนี้ยตรงไปเรื่อยก็จะเจอองค์พระพรหมอยู่ตรงนั้น
ก็มันน่าจะไม่ไม่ได้เดินตรงๆเลยมั้งก็เข้าเรียบนู้นก็ได้นะ
โรงเรียนผมมันไม่ค่อยมีใครรู้หรอกว่าอยู่ฝั่งนี้เขาจะเข้าใจว่าอยู่ฝั่งนู้น
โรงเรียนประถม
ใช่เพราะว่าเคยมีเหตุการณ์ที่เรามีปัญหาบ้านใหญ่อะเขาก็เคยมาที่โรงเรียนเราแต่ว่าเขาไปอยู่ฝั่งนู้น
อ๋ออ๋อบ้านใหญ่ก็คืออุเทน
ใช่เขาก็มายึดเอ๋ออยู่ฝั่งนู้น เราก็ยืนมองก็มาทำอะไรกันวะยืนเออเต็มเลย
จะไปด้านไหนพี่จะเข้าด้านนี้
เออ
สวัสดีครับ
อ่า
ใช่ครับ อ๋อหลวงพี่ติดตามอยู่
อ๋อครับพี่ขอบคุณครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับหลวงพี่
แล้วเราก็เดินเข้านี่พี่เนาะ
ครับ
เออ
เราเข้าด้านนู้นก็ได้
เข้าได้สอง
จะเข้าไหนจะเข้าทางนี้ก็ได้
อ่ะตรงนี้พระพรหมนิดนึงดีกว่า
เอาทางหลักดีกว่าพี่เราจะเข้าทางนี้กัน
อ่าได้ได้ทางหลักครับ
นะ
เข้าทางหลักไม่ค่อยได้ครับผมเดี๋ยวเกม
หลวงพี่บู
แต่พอพอจุดเริ่มจากพี่เคมาหลังๆเข้าก็ก็เริ่ม
ขออนุญาตดูบุหรี่นะครับ
เริ่มเล่นกันเยอะแล้วเริ่มเริ่มเล่นกับโรงเรียนหลักๆแล้ว
อืมเขาพี่เคเปิด
ครับ เปิดเป็นตัวเป็นตัว
อย่าใช้คำว่าผมเปิด
เป็นตัวก่อของไฟ <laughs> ตรงนี้เป็นพระพรหมเราจะมาไหว้กันก่อน แล้วก็ ทางหลังนี้จะเป็นที่เขาไว้กระดูกครับ
อ๋อไม่ใช่ต้นไม่ใช่ต้นไม้นี่ก็มีมาก่อน
เราก็ มีมีครับอันนี้แหละครับใช่ครับเนี่ยอยู่หลังพระพรหม
อืม
อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
ไม่เป็นอ๋อ
อาคารเรียนอาคารเรียนจะอยู่โซนตรงนู้นพี่
ต้นหลังครับ
ไอ้ตรงรั้วเรารั้วเหล็กจะชนกับตรงนี้พอดีที่เขาถ่ายรูปนะพี่
ตรงตรงอื่นมันทำไมไม่ชอบมาถ่ายหรือยังไง
ตรงนี้มันเป็นเป็นจุดที่เวลาตำรวจเข้ามาค้นโรงเรียนหรือจะมาจับใครอย่างเงี้ยเราจะออกตรงนี้ครับ ออกตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้มีบ้านป้าน้อย
อืม
เราจะปีนออกหลังโรงเรียนแล้วก็ออกตรงนี้ได้ครับ
บินฝักเดี๋ยวเดินเดินขึ้นมาขออยากเข้าตรงนี้พี่เค
สองสี่เก้าห้าครับผม
เออใช่
ครับพี่
เนี่ยสองสี่เก้าห้าครับผม โบราณไหม
เออ
อ๋อนี่โบสถ์เก่าใช่ไหมพี่
เห็นไหม
หรือโบสถ์หรือเมน
อ่า
สถูปเปล่า
พระถูกอ่ะ
ถ้าได้สัก สามตัวเป๊ะๆนะ
ตรงนี้มั้งพี่น้องที่เขาเขาไม่เขา
พี่เคขอเดินขึ้นตรงนี้หน่อยได้ไหม
เขามานั่งถ่ายรูปกันตรงนี้
ใช่เขาบอก
เราไปขึ้นทางง่ายๆกันไหมครับ
อยากขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้เลยเหรอ
ขึ้นตรงนี้เลยครับ
ไอ้ตรงนี้คือที่ที่ใช่ที่ที่ที่เขาถ่ายกันตรงนี้แหละครับ
ใช่ครับอ่ะขอ
มุมนี้แต่ว่ามันจะลำบากไหมพี่
ขอเจ้าถิ่นขึ้นก่อน
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ยไม่ยากครับ
อ่ะผมลุยเพื่อพี่เลยนะเนี่ย
พี่หลังครับผมไม่มารายการแบกิวนะครับเนี่ย ให้ผมเป็นทาซานเลย
โอ้โห
ขออนุญาตครับ
นี่ตอนที่พี่เค ปีนออกก็ออกนี่ครับพี่
ออกด้านหลังนู้น
ออกข้างหลังนี้ใช่ไหมใช่
มันเหยียบมันเป็นมันเป็นมันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เป็น เป็นเป็นหลังคา
อืม
ใช่มันจะเป็นปีนตรงนี้ไม่มีอะพี่นะ
กระโดดไปตรงนี้ไม่มีเลยเป็นหลังคาออกไป
อันนี้ป้าป้าน้อยเก่าอะพี่ใช่ไหม
ใช่ก็เหยียบออกไปนั่นแหละ
อ๋อ
ก็คืออาคารเรียนเขาต่อมาจากตรงนี้ป่ะครับหรือว่า
<laughs> ก็แค่นู้นครับ
ใช่
อาคารเรียนไม่ทันถึงสถูปอยู่ตรงนู้น เสายังอยู่ตรงไหนอยู่เลยแถวนั้นน่ะตอนที่เขารื้อไปครับ
อ๋อ
อาคารไม้ยังอยู่นะพี่อาคารไม้สีฟ้ายังอยู่ตรงนี้
ใช่ น่าจะสุดแค่ตรงนู้น
ใช่ครับ ตรงนี้เป็นรู้สึกเป็นบ้านป้าน้อยนะพี่ไม่ผิดนะ
น่าจะใช่ครับ
เราก็จำไม่ค่อยได้มันเราก็
<laughs>
หลงลืมพี่
เพราะว่ามันมีการรื้อถอนออกไปแล้วอะไรเงี้ยพี่
แต่ตอนผมเรียนผมไม่เคยมามาตรงนี้นะ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็ท่าน้ำ
ไม่เคยมา ท่าน้ำแล้วตรงตรงหน้าโรงเรียนตรงนี้ผมผมไม่มาเพราะว่า
ท่าเสาธงท่าน้ำอะไรเงี้ยครับ
เขาจะมีเอาศพมาตั้งอะไรเงี้ย เราก็จะเกรงใจเขาตรงตรงแถวนี้เขามีมีงานศพเขาจะศพมาตั้งมานอนอะไรเงี้ย เราไม่มาไงเราเกรงใจเขา
ขอเชิญช่วงรายการผีของพี่กบมาพิสูจน์ได้นะครับผม
ใช่ มันจะมีต้นมะม่วงต้นหนึ่งนะจะไม่ผิดอ่ะเขาตัดทิ้งไปแล้ว
เห็นได้ข่าวว่าจะมีรวมศิษย์เก่าเพราะว่าหลังโควิด มาฮะ
ก็จะมีวันที่สามธันวาก็ทางเพื่อนๆนักกินข้าวผมเฉยๆพี่ ก็ก็ชวนกันทุกคนที่เรียนตลิ่งชันนะครับ
อ๋อ
ก็ถ้าใครได้ได้ได้ดูช่องนี้ได้ได้ติดตามก็อยากให้มากันนะครับ
ครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศที่ร้านสี่แยกอีกทีครับผม
ใช่
อือฮึ
อันนี้ก็ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่นู่นกันใครอยากเจอกันก็มาพบกันครับผม
อยากอยาก ให้เพื่อนๆมา ก็เพื่อนๆคนไหนที่ที่รู้รู้ว่าวันที่สามธันวาก็มากันนะครับ มาไม่ได้ก็ต้องมานะ
เพราะว่าช่วงนี้ห่างหายไปจากหลังหลังโควิดนะ
ใช่
ครับ
หลายๆโรงเรียนก็เริ่มรวมตัวกันวันนี้ก็เป็น
ด้วยความคิดถึง
ส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
ครับผม
อาจจะไม่ได้มาที่โรงเรียนที่วัดอาจจะมีการจัดกิจกรรมที่เคยคุยไว้ที่เรื่องว่าทำความสะอาด วัดทำความสะอาดอะไรเงี้ยครับอาจจะมาเป็นที่นี่อะไรประมาณนี้ครับขอเป็นที่โรงเรียนเราดีกว่าวัดตลิ่งชันดีกว่าอย่างที่พี่เห็นตรงตรงหน้าไหว้พระอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
อย่างน้อยเราก็ต้องขอบคุณเขาคือสถานที่ของเรา
อืม
คือพี่ๆเขาพยายามไปต่อให้ติดนะพี่พยายามติดต่อกันให้ได้ให้มากที่สุด
แล้วเมื่อก่อนมันมีชื่อก่อนตลิ่งชันอีก ก็รวมไหมรวมหมดเลย
อันนั้นไม่เกี่ยวกันพี่ที่ที่มีช่างตำรวจใช่ไหม
อ๋อไม่เกี่ยว ใช่
มาอันอันนั้นไม่เกี่ยวกันแต่เขามีองค์พ่อนะ
เซอร์เวย์ตลิ่งชันครับ
เคยเห็นองค์พ่อเขาอยู่ในโรงอาหารแล้วไม่รู้หายไปไหนแล้ว
อืม
พี่พี่จายพี่จืดรุ่นยี่สิบสองเรียนอยู่ครับครับ
ผมว่าคนที่ที่จะชินตรงนี้มากที่สุดคือตำรวจพี่เพราะตำรวจเข้ามาบ่อยมาก
เออ
<laughs> ไอ้พวกที่เรียนอยู่ไม่ค่อยเข้ามาพี่ตำรวจจะเข้ามาแบบเลาะหาไปเรื่อยเพราะ
หาอะไรฮะ
หาคนที่ก่อคดีพี่ <laughs> ไม่เป็นแต่ละวัน
แต่ถ้าใหม่ๆก็ต้องเชิญพี่กบกบสแล้วครับเผื่อจะมาลองที่นี่
อืม ครับ
โอเคครับ
แล้วก็เป็นห้องธุรการตรงนู้น
ขอเดินตรงนี้อีกหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในดีกว่าครับ
ครับ
อะไรพี่
ที่หลังลงนี่ก็ได้พี่
นี่แบกิวไว้ชัดเลยเนี่ย โอ้โห
ลงมาแล้ว
ทางดีๆพี่ไม่ลง
โอ้โห
พี่เคบอกว่าตรงนี้คือไม้ของ โรงเรียน
ด้านหน้าดีกว่าครับ
ไปดูข้างหน้า
คือไม้ของโรงเรียนเทคนิคตลิ่งชัน
อาคารเรียนสีฟ้าพี่
นี่ครับ
อ่ะมาดูกัน ผมว่าอยู่เกือบจะครบเลยนะตัวอาคารนะครับนี่ไง ไม้สีฟ้ายังอยู่เลยพี่
อืม
เนี่ยอาคารเรียนเรายังอยู่เลย
สภาพอาคารยังคล้ายๆเดิมยกเว้นดินครับ ดินอาจจะสภาพไม่ค่อยเหมือนเดิมนิดนึง
<laughs> เนี่ยตัวตัวตึกตัวอาคารสีฟ้ายังน่าจะหมดทั้งหมดนี้พี่ที่เขากองไว้เนี่ยครับ เห็นมันนั้นคุยกับคนที่เขาดูแลถือว่ามีคนประมูลซื้อไปนะพี่ เขาซื้อไม้เก่าไปแต่เขาไม่ได้เอาไป ไม้เก่าอะเนี่ย
โอ้โหทำขัดสีลงสแลกนะแวบเลย
มันน่าจะมีเยอะกว่านี้พี่น่าจะร่อยหรอไปเยอะแล้วพี่แต่ประตูไม้ยังอยู่นะ
นะ
เนี่ยน่าจะนั่นนั่นประตูน่าจะเป็นประตูที่เป็นบานพับไปหลายบาน
อ่าเนี่ยอย่างนี้ครับนี่ดีกว่าเห็นเห็นชัด
นี่อันนี้ใช่พี่ ที่เป็นบานพับไปหลายอันอ่ะตอนเข้าตึกเรียนอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะมีชื่อมีใครเขียนไว้ที่ที่
เออเออเออมีใครเขียนปะ
มันต้องมี
ของลากมาหน่อยได้ไหม
มันต้องมี
ๆอย่าเสี่ยงเลยครับ
อ่าดินดินน่ะ
ตะปูยังวางกรองอยู่เลย
มันต้องมีคนเขียนที่ประตูผมจำได้นะ
เอออุ้ย
เห็นไหม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะฮะ
ผมว่าต้องดินแล้วล่ะ
ผมจำได้ว่ามันต้องมีคนจารึกชื่อไว้ที่ป้ายประตูนะผมขอผมขออนุญาตลุยแล้วกัน
ครับ
ผมก็อยากให้ดูเหมือนกัน
ระวังระวังพัง เขาไล่มนต์กันกันอินไว้ครับพี่หลังเลยเหยียบเข้าไปไม่ได้
อันนี้ประตูโรงเรียนจริง แต่ว่าไม่มีไม่มีรอยจารึก อืมไม่มี อันนี้แหละใช่ แต่มันเป็นประตูบานใหญ่อะพี่ที่มันแบบพับได้อะ
พับได้ให้เป็นประตูหน้านี้อาจจะเป็นประตูหน้าห้องก็ได้
ใช่พี่ อืม เขาว่าอาคารไม้นี่เป็นอายุเยอะมากเลยนะพี่ ก่อนที่โรงเรียนจะมาจะมามาอีกนะ
ระวังไว้
ตั้งมาก่อนครับ
เขาบอกเป็นโรงเรียนประถมโรงเรียนอะไรมัธยมเอ้ยเป็นโรงเรียนประถมก่อน
เป็นโรงเรียนประถมมาก่อนครับ
ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
แล้วก็อาจจะทางวัดมอบให้เป็นโรงเรียนเซอร์เวย์ตลิ่งชันใช่ไหมครับน่าจะเปิดได้ไม่กี่รุ่นครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าวันหลังผมเจอรุ่นพี่เจอพี่ชายพี่จืดผมสอบถามให้อีกทีครับเพราะแกเคยมาเรียนที่นี่เลยครับ
อืมเราเข้าได้ไหมเนี่ย
เขาล็อกไว้ครับ
อันนั้น ไม่มีอะไรพี่ไม่มีส่วนนั้น
อย่าทำลายของวัดครับผม
กูถีบพังหมด
สมัย สมัยก่อนมีคาถาอยู่ครับตอนนี้เสื่อม
อ่าครับผมเป็นเรื่องราวที่แบบ เอ่อการเปลี่ยนแปลงไป พอสมควรเลยเพราะโดนรื้อไปหมดแล้ว
ครับ
ใช่
ยังไม่เหมือนกนกกนกยังคงสภาพ สภาพอยู่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วคิดไงกับตอนที่กนกเข้ามาตอนแรกครับมามาเปลี่ยนแปลงวิถีของตลิ่งชันณตอนนั้นนะครับ
คือในมุมผมนะพี่นะผมผมมองว่ามันเป็นเรื่องของไทม์ไลน์มากกว่า
ใช่ครับ ครับ
คือเขาเข้ามาแล้วอะเขาก็จะมี story ของเขาใช่ไหม คืออะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วพี่มันดีหมดแล้วพี่ใช่ไหมเราไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ไง
อืม
แต่เขาว่าผมก็ว่าก็
อืม
มันก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้นะพี่
อืม
ถ้าแบบถ้าไม่มีชุดเขาเข้ามาเราเอาไปอีกแบบหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะ ก็คิดว่าเออเราเราเป็นทุกวันนี้ได้ก็ก็ถือว่าดีแล้ว
ครับผมจะขอมีคลิปของพี่เคเดี่ยวๆต่อต่อจากคลิปตรงนี้แล้วกัน
ใช่ครับ
ครับผมถามถามมันยุคยุคของดินนะครับยุคเรียกว่ายุคสองพันได้ไหม
ผมมันมันคาบเกี่ยวพี่มันมันสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองเนี่ย
ดินเรียนสองรอบไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมรุ่นรอบเจนแรกที่เป็นตลิ่ง
ดินเรียนสองรอบ อันอันอันนี้ถามถามเฉยๆได้ไหมครับดินดินทันโก้เล็กใช่ไหม
ทันใช่ทันโกเล็กทันศูนย์สาม
ทัน รอบแรกใช่ไหมรอบแรกน่า
ครับ
แล้วพี่เคไม่ได้ทันเหรอครับ
จะทัน
พี่เคเกมไปก่อน <laughs> เอาไว้
อุ้ย ไปเรียนต่อที่อื่น
เอาไปไปต่อที่อื่นก่อนครับ
<laughs> พี่เคไม่ทันแล้วกันเพราะพี่เคต้องรีบ
ครับ ใช่ใช่
นะฮะไปกี่ปีนะพี่
ก็โทษสิบหกใช่ป่ะครับ
อ่า
แล้วก็ให้เราแบบให้เราแบบตอนนั้นเลยไหม <laughs> ก็จะบอกผมติดที่พิเศษกรุงเทพสามปีห้าเดือนสองวันครับ
อืมก็ถือว่าไปรับเรื่องคดีจากกนก
ครับผม
อ๋อ
ทั้งหมดไม่ไม่ได้มีเรื่องที่ตลิ่งชันไม่ได้มีไม่ได้มีเป็นคดีที่นี่
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกครับขอบคุณอาจารย์รัตดาขอบคุณท่านด้วย
ครับอ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณท่านจริงๆ
ผมขอเข้าเรื่องในยุค สองพัน ท่านสักนิดหนึ่งของยุคยุคของ
ครับ
วาย ทู เค ใช่ไหมฮะเขาเรียก
ใช่ใช่พี่
ครับผมผมอยากรู้เรื่อง คอนเสิร์ตทรัพย์สินทางปัญญาครับ
ทรัพย์สินปัญญามันจะมีสองปีนะพี่
สองปี
สองปีมันจะเป็นช่วงปีสี่สี่ สปีเข้าปีสี่ห้า แล้ว
ที่ไหนฮะ
ที่สนามหลวงก่อน สนามหลวง สนามหลวงจะเป็นปีแรกจะเป็นสี่สี่ปลายปลายปีจะขึ้นสี่ห้านะครับ
อืม
แล้วก็เป็นปีสี่หก สี่หกที่สวนลุม
โห
สวนลุมซึ่งตอนนั้นคือที่สวนลุมผมจบแล้ว
อืม
ผมจบแล้วแต่ถ้าตอนตอนปีสี่ห้าเนี่ยผมกลับมาเรียนรอบสอง นี่เป็นสี่สี่นะ สี่สี่ที่กำลังเข้าสี่ห้าเพราะโรงเรียนผมยุบพอดี
อืม
ก็จะทันอยู่
ผมอยากรู้ว่าตอนที่สนามหลวงเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
สนามหลวงตอนนั้นก็ยังมีโรงเรียนที่ไปตีกันอยู่เยอะนะคือคือยังมีโรงเรียนแบบที่หลักๆยังอยู่เยอะแล้วก็ก็มั่วกันเนี่ยครับก็มั่วกัน
ในนำหลวงเลยเหรอครับ
ตีกันรอบงานเลยพี่
ตอนรุ่นพี่หลังน่าจะยังไม่มีรั้วเนาะ
ใช่ครับนี่ก็ไม่มีรั้วพี่ตีกันตีตีตี
ไม่มีรั้วนี่ก็ยังสี่ห้ายังไม่มี
ตีกันมา
เพิ่งมามีรั้วตอนปีไหนนะพี่
ยังไม่มี
แต่ว่าตอนตอนตอนทรัพย์สินธรรมยาเนี่ยคนมันเยอะ คนมันเยอะกว่าคนมันเยอะกว่าสวนลุม เยอะกว่ามาก
อืม
คนมันแบบเต็มสนามหลวงพี่เต็มจริงๆแล้วก็มันตีกันมั่วหมดตีกันในงานตีแต่ว่ามันยังไม่แรงมันยังแบบพอเลิกงานต่างคนต่างยังพอยังไปได้ใช่ไหม แต่สวนลุมเนี่ยพอเขาปล่อยเคอร์ฟิวอ่ะคือเขาเอาไม่อยู่แล้วอ่ะเขาปล่อยให้เด็กตีกันเลย
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้ว่าเจ้าที่ไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าคือเขาไม่คุมแล้ว
อืม
พอเขาบอกว่าคอนเสิร์ตยกเลิกปุ๊บเนี่ยออกมานอกงานเนี่ยคือมันใส่กันยับจริงๆตีกันยันเช้าพี่
อืม
ตียันเช้าจริงๆ
มันดีดด้วยหรือเปล่าเพราะคน Gen วาย ทู เค เนี่ยเขาบอกว่ายาม้ามันเยอะครับ
รถมันหมดด้วย คือคอนเสิร์ตมันออกออกมาปุ๊บเนี่ยสามสี่ทุ่มอะรถมันไม่มีละ
อืม
คือใครจะกลับยังไงก็ลำบากละคราวนี้บางกลุ่มโรงเรียนต้องเดิน มันเดินมาในงานอะมันเจอใครมันก็ฉะหมด ใครเยอะกว่าก็เอาไปใช่ไหมใครน้อยก็โดนคือมันมั่วจริงมันมั่วจริงซึ่งผม
ชุลมุนนะเนาะ
ผมเที่ยวคอนเสิร์ตมาเยอะนะเคยไปงานแบบเด็กช่างไปเที่ยวอ่ะ
อืม
ส่วนมากมันจะมีเหลี่ยมมีช่องที่ทำให้เราชิ่งเรากลับเราไปเอาของได้ใช่ไหมแต่พองานสวนลุมเนี่ยมันไม่ได้เลย คือคุณออกมาคุณคนน้อยกว่าคุณโดนแน่นอน
ผมขอเรื่องราวครั้งที่หนึ่งก่อนผมเห็นดินเล่ามาในที่ในเฟซบุ๊ก
เฟซ
ส่วนตัวนะฮะ
สัว
ตอนนั้นงานที่ไหนครับ
ทรัพย์สิน ที่สนามหลวงพี่
สนามหลวง
อันนั้นก็ไปกันสิบสามคนมั้ง
อุ้ย
สิบสามคน
ไปซะเยอะเชียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว
ไม่ได้ตั้งใจจะไปด้วย
สิบสามคนเนี่ยครับ
ใช่ครับข้าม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 เรือที่ศรีราชเนี่ยจะไม่ผิดเราเราไปเข้างานเนี่ยเราไปน้อยแล้วรู้สึกว่าถ้าเราไปเรี่ยร่ายรายทางเราจะจะเหนื่อย เราก็จะตีตีใครคงจะสู้เขาไม่ไหวนะเราน้อยนะ เราก็เลยแบบรวมใจกันตบมือตะโกนถามอุเทนอยู่ไหน อุเทนอยู่ไหนอุเทนอยู่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อเพื่อจิตวิทยาพี่ว่าเฮ้ยเรามาเพื่อจะมาหาอุเทนนะเราจะไม่ตีโรงเรียนอื่นโรงเรียนอื่นเห็นเราตะโกนอุเทนอยู่ไหนอุเทนไหนเขาแหวกให้แหวกให้แล้วก็ชี้ไปนู่นนู่นมันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า แล้วเดินจะไปถึงหน้าเวทีอ่ะ เขาเดินมากูอยู่นี่เจอกันพอดีเลย
มีปะทะนะ
<laughs> มีครับก็ข้ามรั้วไปท้าต่อยอะไรกันอะไรเงี้ย ผมก็
อืม
เราไปไปรุ่นน้องนะเราก็ต้องแสดงนิดนึงพี่เราก็ปีนปีนรั้วไปไปท้าเขาต่อยอยู่ตัวอย่างเงี้ย
แล้วครั้งที่สองอะครับ
คราว
เป็นไงบ้างบรรยากาศแบบเขาบอกว่าโอ้โหงานนี้โคตรมั่วเล่นกันแหลกลานเลยที่บอกถึงเช้าอ่ะ
ครั้งที่สอง ครั้งที่สองนี่คือมั่วจริงไปดูคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ตมาเยอะมากยอมรับว่าที่นี่มั่วปีนั้นมั่วสุดที่สวนลุม คือพอลงรถเมล์มาก็เห็นคนนอนหมอบเต็มหมดแล้ว ตลอดตลอดทางที่รถเมล์ผ่านคือมันตีกันตลอดทาง
อืม
เอาแล้วแบบ เฮ้ยแม่งกูว่าไม่ได้ดูคอนเสิร์ตแน่แล้วอะ
นี่นี่กำลังไปเหรอ
กำลังไปขาไปพี่เราเห็นตลอดทางมันตีกันตั้งแต่แยกบ่อนไก่อ่ะ โหมันเฮไปเฮมาแล้วเรานั่งรถเมล์มา
เพราะเพราะดินบ้านอยู่คลองเตย
ใช่ครับใช่
มาบ่อนแป๊บเดียวนิดเดียวเอง
นิดเดียวนิดเดียวก็ไม่กลับไปตีใครจะไปดูคอนเสิร์ต
โอ้โหไม่เชื่อ
ไปคอนเสิร์ตรุ่นน้องนั้นใส่ช็อปมาเนี่ย เฮ้ยพี่มาทั้งทีประกาศศักดาหน่อยเอาลงไปจ้ะเลยมีเรื่องเลยตีกันโอ้ งานนั้นก็
แล้วรู้ข่าวว่าว่าบูบูบีบูนะพลเสียชีวิต
ใช่มีบุญพลกับโรงเรียนอะไรอีกโรงเรียนหนึ่งครับที่ที่โดนยิงตายครับ
อืมมีสองคนเลยเหรอ
มีสองมีสองสี่สองสองสองมีเสียชีวิตสองสองโรงเรียนครับส่วนบุญนี้ที่ไปตายในรั้วสวนลุมนะเขาไปตายในสวนสวนลุม แล้วส่วนอีกโรงเรียนหนึ่งก็ น่าจะโดน ไม่รู้โรงเรียนอะไรโดนยิงจำไม่ได้นะครับแต่ผมเกมก่อน
อืม อืม
โดนจับงานนั้น
เหรอฮะ
โดนกระทืบแบบ <laughs> โดนกระทืบผมว่าคนที่อยู่เหตุการณ์นั้นจะจำได้ว่ามีตลิ่งชุดหนึ่งที่โดนกระทืบ
<laughs>
แล้วก็ กระทืบแบบโหดร้ายทารุณมาก
อืม อืม
<laughs> ล่วงไปสามล่วง แล้วก็โดนสหกระทืบอีกยกที่สี่แล้วก็โดนจับไปสนครับปล่อยเช้า เลือดเต็มตัวเลยผม
เหรอ
เรียนจบแล้วด้วยนะทำงานแล้วด้วย
แล้วคิดว่าโรงเรียนไหนที่แบบบูแหลกลานที่นั่นนะคาดว่า
งานนั้นที่ผมเห็นเนี่ยกรุงเทพช่างกลกนชเฟี้ยวมากเฟี้ยว เต็มเต็มถนนเลย กรุงเทพช่างคือเยอะมากแล้วก็เต็มถนนเลยแล้วก็โนสิต
อืม
โนสิตนี่ก็เฟี้ยวครับที่เห็นก็มีพวกไทยะ กาญจนาอย่างเงี้ยก็เยอะ
เรารู้จักโนดุสิตไหมเขาอยู่ฝั่งทางนู้นอะไรเงี้ย
โนสิตเนี่ยเราเราเคยเจออยู่แล้วเราเคยเห็นตามคอนเสิร์ตตามไปดูคอนเสิร์ตสนามหลวงอะไรก็เคยเห็นเคยเห็นเขาอยู่แหละเขาก็เฟี้ยวเขาเฟี้ยวเขาก็แต่งตัวคล้ายๆเรานะผ้าคำนะผมยาวสไตล์เขาเท่ดีเหมือนกัน
อืม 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 แล้วถามนิดนึงดินอยู่แถวแถวคลองเตยเนี่ยดินคิดอยากจะเรียนโรงเรียนบูรณพล หรือประชาชื่นบ้างไหม
ผมอยากเรียนประชาชื่นผมบอกเลยนะผมมีเพื่อนเรียนประชาชื่นอยู่แล้ว เพื่อนก็ชวนไปเรียนประชาชื่น
อืม
ตัดสินใจอยู่ระหว่างประชาชื่นกับเฉลิมศาสตร์
อ๋อ
แต่ว่าใจอะไปประชาชื่นอยู่แล้วแหละ
เขาเฟี้ยว
เพื่อนสนิทด้วยแล้วก็ประชาชื่นเฟี้ยว
อืม
ก็ไปกินเหล้าที่บ้านเพื่อนประชาชื่นที่แฟลตอะ วันนั้นตัดสินใจว่าเดี๋ยวรุ่งขึ้นนะจะไปสมัครประชาชื่นละ
รุ่งขึ้นเนี่ยนะ
รุ่งขึ้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่แต่ตลิ่งไม่
ไม่อยู่ในหัวไม่อยู่ในหัวเลย
ยังไม่ ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่ในหัวเลยไม่รู้ไม่รู้จักด้วย <laughs> เคยเห็นเคยผ่านตาแต่ว่า มันไกลพี่ใช่ป่ะก็ยังไม่อยู่ในในช้อยจังหวะวันที่ไปกินเหล้ากับประชาชื่นวันนั้นนะครับถ้าเพื่อนเพื่อนประชาชื่นวันนั้นที่จำได้นะ คือมีเพื่อนในในกลุ่มชื่นน่ะที่นั่งกินเหล้า เล่าเรื่องเหตุการณ์ให้ฟังว่าตลิ่งชันน่ะยิงประชาชื่น
เขาพูดว่าไงครับ
เขาบอกไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเพื่อนเราโดนยิงว่ะ ใช่ป่ะเราก็นั่งฟังเฮ้ยโดนอะไรยิงวะบอกโดนโดนตลิ่งชันยิง
อืม
แล้วก็ชื่นที่โดนยิงก็เกมด้วยเพราะว่าพกปืนตอนไปโรงพยาบาลเราก็ฟังเฮ้ยโรงเรียนนี้ไม่น่าสนใจเว้ย
อืม
ก็เลย ตัดสินใจว่าเฮ้ย ไปลองมาดูตลิ่งชันดีกว่า อะไรเงี้ยก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราคงไม่ไปชื่นหรอกเพื่อน
อืม
อะไรเงี้ยเพื่อนโอเคแล้วแต่มึงอะไรเงี้ยเออแล้วแต่มึงก็เพื่อนก็ไม่รู้ว่าเราไปตลิ่งชันเพราะตอนนั้นอะช้อยเราหลักๆคือพกท เพราะเราตั้งใจว่าเราจะไปเรียนพกทกับเพื่อนเราเพราะเพื่อนสนิทมากจะไปพกทกับเพื่อนเราจน
อืม
จนเราไปเจอคอนเสิร์ตอะคอนแวน ที่สีลมเราเห็นตลิ่งชันเต็มตางานงานนั้นแหละครับ
อืม
ตลิ่งชันติกับอิน
อืม
ผมเห็นแล้วครับ ไม่ได้มองว่าเฟี้ยวว่าเขาต้องตีกับอินนะมองเห็นการแต่งตัวเห็นครับ
อืม
เฮ้ยโรงเรียนมันเท่ดีว่ะ
อืมก็ฟรีเดย์มากกว่าอินเยอะเลยครับ
อินก็เฟี้ยวอินนั้นอินงานนั้นผมก็ชอบว่าอินที่มาตีตีกับตลิ่งชันในงานอะเฟี้ยวมาน้อยมากแล้วก็คือโดนคนในคนในคอนเสิร์ตอะเหมือนแบบโดนลุมๆถึงอะเฮ้ยอินมาเว้ยเฮมาหาอินอินก็ยืนเท้าเอแบบ ยอมรับว่าสดอะ
อืม
อินเว้ยอินเว้ยอะไรเงี้ยเราเห็นใช่ป่ะเฮ้ยอินแม่งเท่ว่ะใช่ป่ะแต่เรารู้ว่าอินมันยุบแล้ว แต่นั่นคืออินมันปีสุดท้ายมันยุบแล้ว พอพักหนึ่งก็อินก็ตีกับตลิ่ง พอเห็นตลิ่งปุ๊บเราไม่ได้มองว่าเขาเก่งหรือเขาตีเก่งนะมองเห็นการแต่งตัวเฮ้ยแม่งเท่ดีว่ะ ตัดสินใจเปิดเทอมไปเข้าตลิ่ง
แต่แต่ดินไม่ยอมศึกษาวิธีการมาตลิ่งเลยหลงไปพักหนึ่ง
หลงใช่
ทำไมครับ
หลงพี่นึกว่าโรงเรียนอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ขอบอันนี้ขอบคุณขอบคุณเด็กประชาชื่นที่อยู่วัดเจ้าอามนะครับ วันนั้นนะผมนั่งรถเมล์มากับเพื่อนลงนั่งห้องแถวมา แล้วมาเจอเด็กชื่นที่ตรงวัดเจ้าอาม ผมถามเขาว่าโทษทีนะครับรู้จักโรงเรียนตลิ่งชันไหมครับ เขาบอกว่าอ๋ออยู่ด้านท้องแถวนะไปลงหน้าวัดนะอะไรเงี้ยเราก็คุยเขาปกติแล้วถามเขาถามว่าจะมาเรียนตลิ่งชันเหรอ เราบอกใช่ผมมาสมัครมาสมัครตลิ่งชันเขาบอกเออมึงมึงมาเรียนตลิ่งชันอ่ะมึงเจอกูแน่กูเรียนชื่น <laughs> เราโอเคขอบคุณขอบคุณแล้วก็นั่งรถสองแถวไปอันนี้ต้องขอบคุณชื่นคนที่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
วัดเจ้าอาม
ที่เขา หน้าปากซอยหน้าปากซอยอนามัยอะครับเขายืนอยู่พอดี
อ๋อพอดีเลยเหรอ
ก็เรานั่งสองแถวมาพอดีเราก็ลงตรงนั้นหน้ากรมบังคับคดีใช่ไหม
อืม
หน้าอนามัยอ่ะหน้าหน้าหน้าซอยกิติชัยอ่ะเราก็เจอเจอคนนี้แหละเพราะเห็นว่าผมเขาป่าบ่า
อืม
ก็น่าจะน่าจะรู้จักเราไปถามไปถามกับเพื่อน เขาก็บอกทางให้ดีๆนะเออพอพอเราขึ้นรถสองแถวเสร็จเขาบอกว่าเขาว่าชื่น อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่ะครับ ครับผมก็ยังอ่ะยังไงเดี๋ยว
ครับ
ดินอยู่ที่คลองเตย
ครับ
อยู่ชุมชนเชื้อเพลิง
ใช่เชิงสอง
ผมอยากจะไปถ่ายเดินเข้าไปในชุมชนเชื้อเพลิงครับดิน
ได้ได้ครับ
ได้นะเดี๋ยวขอเจอกับดินจากอีก อี พี หนึ่งมีเรื่องเล่าแต่ก่อนเดินเดินเล่นใน
พี่จะไปทบทวนบ้านเก่าใช่ไหม
ผมก็เคยไป
<laughs>
คลุกคลีอยู่ตรงนั้นอยู่
ได้พี่
ติดต่อพี่เอกอาเธอร์พี่เอกอาเธอร์บอกเขาไม่รู้จักใครแล้วแต่ดินยังมีพรรคพวกอยู่
ยังมีพรรคพวกอยู่ที่นั่นเยอะพี่
อืม
เพื่อนๆที่ยังเรียนเรียนช่างที่นั่นก็เยอะ
อ่ะนี่ตอนนี้ดินทำเกี่ยวกับรถการรถไฟ
ผมทำการรถไฟครับ
อ่า
การรถไฟอยู่ที่สถานีหัวลำโพง
ใช้วุฒิของตลิ่งไหม
ตลิ่งชันครับตลิ่งชันแล้วก็
โอ้โหใช้วุฒิของตลิ่งเลย
ครับใครเจอที่ที่รถไฟทักทายทักทายได้นะครับ
ทักทักตายไม่เอาใจเย็น
ทัก
ทักตาย
พูดใจเย็นๆ
ทักทายได้ที่ที่การรถไฟก็จะมีมีผม
ไม่ไม่ไม่ต้องรีบพี่หลังเขารอได้
มี มีผมมีชื่นคุณตัน
ตันโอ้โหตันคนนี้ก็น่าทรงหน้าชื่นเลย
คุณ คุณตันหก นั่นก็เป็นคนที่บริการประชาชนบริการคนที่มาใช้บริการดีมากอีกคนหนึ่ง
ครับผม
มีตันประชาชื่นมีปานอินสับปานอินแปดสองก ที่เป็นพนักงานบริการที่คอยบริการทุกคนที่มา
อ่ะครับผม
ครับ
งั้นฝากอะไรเกี่ยวกับวันที่สามวันนี้หน่อยนะครับ
เดี๋ยววันที่สามเอ่อทางเพื่อนๆ ตลิ่งชันนัดกินข้าวกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนได้มาดูรายการก็ขอเชิญด้วยนะครับ
ครับผม
มาคิดถึงกันครับ
อืมครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว
นะครับ
อี พี ต่อไปก็คือเดี๋ยวโยกเข้าพีเคแล้ว
อุ้ย
<laughs> ขอบคุณพี่หลังด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
เรื่อง เรื่องราวที่แบบจุดเริ่มต้นของตลิ่งชันที่แบบโหขึ้นมาตีชื่นตีอุเทนตีอิน
ครับ
ไม่หรอกครับตลิ่งชันเป็นตลิ่งชันอยู่แล้ว
นี่เลยคนจุดเริ่มต้นเลยอะ
ก็พี่เค
ถึงไม่มีผมตลิ่งชันก็อาจจะตีอยู่ดีครับพี่
พี่เคก็เป็นเป็นจุดร่วมจุดหนึ่งพี่ที่เป็นจิ๊กซอว์หนึ่งที่ทำให้เรามาอยู่ถึงวันนี้พี่
อือ
เป็นคำพูดหล่อพี่
นี่จริงๆผมมาเจอหลังตลิ่งอ่ะเขาก็บอกว่านี่เลยคนนี้เลย
<laughs> เออ
มันต้องมีทุกๆคนครับถึงจะเรามีเวลาวันนี้
ผมก็เคยคิดว่าโอ้โหเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นคือกนกผมไม่คิดเลยนี่คนนี้เลย
แต่จริงๆตลิ่งชันปีแรกๆมาเนี่ยเด็กค้างปีแบบเยอะมากนะพี่
ครับ
ไม่ใช่เด็กแบบ แบบค้างแค่ปีสองปีอะแบบโหค้างเยอะมากอะอย่างพี่เคก็สามปีแล้วอะกว่าจะมาเรียนนะคือซึ่งซึ่งมันก็เป็นผู้ใหญ่อะพี่เนาะ
อืม
คำว่าผู้ใหญ่มันมาเรียนอย่างเงี้ยมันก็คือ ผู้ใหญ่ก็ไม่มันก็ไม่ได้กลัวเด็กอะพี่นะ <laughs> ใช่
รออีกสองอาทิตย์นี่จะเริ่มเป็นกำนันอยู่แล้วตอนนั้น
ใช่ มัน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 มียุคกันนะโรงเรียนไหนที่มีคนแก่ๆมาเรียนเยอะคือมุมมองเขาอีกแบบหนึ่ง
โอ้โหทรงดินสมัยก่อนกับตอนนี้ตรงสมัยก่อนคือตะลิ่งเลยแหละหน้าตาเอ้ย
ครับ
ทุกวันนี้เป็นโป๊ะไง
<laughs>
เป็นโป๊ะเรือ
ตอนนี้ตอนนี้คือ
วันนี้โป๊ะเรือ
<laughs> ลดไม่ลง
ถังเบียร์
<laughs> ถังเบียร์มันลดไม่ลงจริงแต่ก็พยายามพยายามที่จะไม่กินเยอะนะไม่กินเยอะ
อืม อืม
ไปว่าเขา
เสพเยอะๆหน่อยได้ลดหุ่น
ใช่
ทรงพลนี่จะเป็นโป๊ะแล้วเหมือนกัน
อ่ะ
แต่
เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขออีก อี พี หนึ่งเดี๋ยวนัดผมอยากไปจริงๆ
ได้ได้ได้พี่ได้
ที่ที่นู่นนะผมติดต่อพี่เอกอาเธอร์พอรู้จักป่ะครับ
ครับ ผมเรียกเขาพี่เอ๋
อ้าวเหรอ
<laughs> ที่บอกอ่ะผมก็ใจว่าพี่เอกอาเธอร์ชื่อพี่เอ๋เออเพิ่งไปถามพี่เคพี่เคเพิ่งเฉลยว่าอ๋อเขาไม่ใช่เขาชื่อเอก
อ๋อ อืมตอนนั้นตอนนั้นเขาน่าจะผมเจอเขาเรียนพกทตอนนั้นนะครับ
ครับ ผมเจอเขาผมนึกเขาเรียนบูคัมด้วยซ้ำเขาหล่อเขาไม่ขึ้น
หล่อเหรอครับ
หล่อแต่งตัวเท่แล้วเขาชอบแบบเอ้ยหนุ่ม
หล่อๆจะเป็นกนกก็ได้
เอ้ยหนุ่มไอ้รอ เพราะที่บ้านผมบูเยอะไงแล้วแบบเขาแต่งตัวเนียบไงเฮ้ยหนุ่มเรียนที่ไหนวะอะไรอ๋อเรียนที่ฉันพี่เออตั้งใจเรียนอะไรเงี้ยเขาก็คอยบอกเฮ้ยมึงแต่งตัวเท่ดีอะไรเงี้ยอะไรเขาคอยให้กำลังใจเรานะเราเข้าใจผิดว่าเขาเรียนบูมานานนะ
เออ
เข้าใจผิดว่าเขาชมว่าเราแต่งตัวดีมาตั้งนาน
ใช่
อืม
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณ
ได้ครับ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวขออีก
ครับพี่
อี พี หนึ่งขอบคุณมากครับดิน
ได้ ขอบคุณครับพี่
ได้ครับพี่ลองสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่เคเดี๋ยวไงต่อด้วยคลิปอ่า อี พี ต่อเนื่องของกนกยุคสุดท้ายที่เข้ามาเรียนที่เทคนิคตลิ่งชันนะครับที่เป็น
ครับ
ครับ
คอจีนกัน ผมต้องเป็นคอจีนตลอดเลยใช่ไหมต้องเป็นคอจีนทุกทุกตัวเลยไหม
ใช่ ไม่ครับ ไม่ครับ ปกติคือขี้เกียจพับคอพี่
แต่คอจีนมันเท่อยู่แล้วมันเป็นสไตล์แต่ว่า
ใช่
ต้นกำเนิดก็คือกนก
ใช่เขาเป็นต้นฉบับ
ใช่ครับอืมครับผมขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ